ไม่คิดว่าภูเก็ตจะมีร้านอาหารวิวสวยขนาดนี้ เป็นร้านอาหารวิวหลักล้านแต่ราคาอาหารหลักร้อย ร้านนี้เลยครับ เพ็ญสุขวิวคาเฟ่ร้านอยู่บนเขาป่าตองทางเข้าจะอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อเสือนะหาไม่ยาก เป็นร้านที่อยากจะบอกว่าวิวสวยเวอร์วังอลังมากๆ ภายในร้านก็จะมีโซนให้เลือกนั่งหลากหลายโซนนะ เราชอบมองวิวบนภูเขาแบบนี้มากๆเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่ดีต่อใจมาก อาหารที่นี่เสิร์ฟมาคือหน้าตาคือสวยมากๆ เหมาะพาครอบครัวเพื่อนคนรักมาพักผ่อนกันที่สุด แล้วราคาอาหารเป็นจานจานละ 200 นิดๆเท่านั้นเองอ่ะทุกคน อาหารทะเลเขาก็สด เครื่องแกงก็ถึงเครื่อง เมนูโปรดของเราคือไหลบัวผัดกุ้ง ไหลบัวกรอบๆทานคู่กับกุ้งหอมๆคือฟินมาก เมนูนี้แนะนำเลยนะ แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวแกงส้มคือถึงเครื่องแกงมากเลยอ่ะทุกคนบัวปลากระพงก็คือสดเลยนะ ทานคู่กับข้าวแบบนี้คือฟินที่สุด ต้มกะทิผักเหมียงกุ้งสดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราชอบมาก มาถึงภูเก็ตไม่สั่งหมูฮ้องก็คือไม่ได้นะ เมนูนี้ปลาดุกเลผัดชาหมึกน้ำดำเป็นเมนูที่เราชอบมาก ปลาหมึกตัวใหญ่ ผัดน้ำดำรสเค็มหวาน เป็นอะไรที่ลงตัวที่สุด บอกเลยครับ เป็นหนึ่งร้านที่วิวเวอร์วังอลังแล้วอาหารคือรสชาติถูกใจ แถมราคาคือน่ารักมากเลยอะ่ะเพื่อใครหาร้านทานข้าวกับครอบครัวดีๆ วิวสวยๆ แนะนำเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ตามมาเลยนะทุกคน ร้านเพ็ญสุขวิวคาเฟ่ป่าตองภูเก็ต